ตอนนี้พวกเราอยู่ในเกม Bloxburg ถึงต้องเสีย 25 Robux และตอนกูซื้อไป เกือบไม่มีตังค์กินข้าว ผมก็มีบ้านแล้วแหละ เอ้ยอีก 21 ชั่วโมงเนี่ยบ้านผมเองสร้างมากับมือ สร้างได้โคตรแย่ ปิดไฟได้ไหม ปิดไฟอ่ะ ฉันอยากปิดไฟอ่ะ notebook เพลย์ปิงปองปิงปองดิ gaming เล่นปิงปองเลยปิงปองบ้าเลยวะ เพลย์ ป๊อกบุ๊ก เพลย์นี่ โอ้ sniper อ่านข่าว มีคนเอาไม้ไปจิ้มระเบิด TNT และระเบิด TNT ก็เผลอทำงานตอนที่เขาหยิบไม้มา แล้วเขาก็จิ้มไปแล้ว แล้ว TNT ก็ระเบิดปุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์แล้วเขาก็ตายเลย ข่าวแค่นี้เฮ้ยซูมออก happy เหรอ สนุก Energy Hunger ฉันหิวข้าว ฉันอยากกินอันนี้ เทแฟนเล็กซิปฮะอะไรแม่ โทษทีแม่เรียก ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไม่เอา1,000 บาท ไม่ ไปทำงานแล้วกัน ร้านเบอร์เกอร์ ดีกว่า Oh no, my money 100. I will work. What is เขาพูดแบบนั้น ช้าหน่อยได้ไหม เดี๋ยวตัดหน้าเลย ตรงนี้แล้วกัน ไหนมันจะขาดวะ เฮ้ย เดี๋ยว 16 บาท ต้นหนึ่ง16 บาท อ่ะ เฮ้ย ไม่เข้าปาร์ตี้ อาจถึง10 นาทีพอ เดี๋ยวต่อ EP 2 EP 2มาวันพุธ นั่นก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง EP 2ผมจะไปทำงาน ส่งพิซซ่า ทำได้เงินเยอะดี 15 นาทีพอไหม น่าจะพอนะ โอ๊ยปาร์ตี้อีกแล้วไม่อยากจอยเลย notebook ดีกว่า ซื้อตั้ง 4,000 โอ๊ย ปาร์ตี้ ไม่ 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 ปิดซะ ปิดไป ปิด ปิดสิ ปิด ปิดตั้งแต่ตรงนั้นแหละ แปรงฟันแบบไม่ยิ้ม ขี่ด้วย <laughs> ขี่แบบไม่ถอดกางเกง อาบน้ำแบบไม่ถอดชุดถอดหมวก เสร็จแล้ว Energy ไปนอน ต้องแสงเลยวะ ใครชวนปาร์ตี้กูไม่ จะนั่ง ก็นอน Energy เต็มแล้ว แล้วก็จะติดมาทำไมวะ กลับดีกว่า โทษทีเงียบไปหน่อย เพราะผมเป็นคนเงียบอยู่แล้ว เดี๋ยวพอต่อไปก็เป็นคนพูดมาก แฮะ อีอี โอ้มันยากกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาต่ออีกแล้วต้องเล่นใหม่อีกเลยเนี่ยเฮ้ยกับเครื่องบินไงกูเนี่ย ไปดูมันขับวนขนาดนี้ เฮ้ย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  งั้นก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย